ช่วงนี้อยากมีข่าวอัปเดตมาฝากคุณผู้ชมเพียบเลยค่ะ ส่วนใครที่รออยู่กับทีวีสาม Star Chat หนุ่มหมากสาวคิมและผู้จัดแอนทองเขาจะเมาส์กันมันขนาดไหน ตามไปดูเลยค่ะ
ทำเอาระบบ interactive ของเว็บไทยทีวีสาม ดอท คอม ล่มไปพักหนึ่งเลยล่ะค่ะ เมื่อเหล่าซุปตาจากละครเรตติ้งกระฉูดอย่างปัญญาชนก้นครัว ทั้งผู้จัดแอนทอง พระนางหมากคิมเบอรี่ รวมถึงบรรจง สาวใช้สุดแสบมะปรางวิราการ ที่มารับหน้าที่เป็นพิธีกรทีวีสาม Star Chat เป็นครั้งแรก งานนี้เมาส์มันขำกลิ้งเฮฮากันตลอดรายการ โดยมีเหล่าแฟนคลับเข้ามาร่วมแชทกันสดๆอย่างล้นหลาม ชนิดอ่านคำถามกันแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ
ขอได้ไหมที่อย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เกินจะเกินจะเกินจะเก็บแล้วเธอ
ตอนนี้ไปไหนก็มีแต่คนเรียกว่าเจเอม
น้องจะเอม
ครับ
พี่หมากมีคนเรียก ตั้มไหมคะ
ตั้มใช่ครับเรียกตั้มอีตั้มขี้เก๊กจังวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
เออ
ไม่ต้องสั่นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็บอกว่าคุณตั้มคุณตั้มน่ารักจังเลยครับผมก็หันไปขอบคุณเขาครับผมน่ารัก
ค่ะแต่คนดูทักปางผิดนะคะ หนูชื่อบรรจงไม่ใช่อีจงอางนะคะ
ทักว่า <laughs>
ก็ดีใจค่ะก็แล้วพวกเขาทุกคนเนี่ยอยู่ในกองแล้วทำให้รู้สึกแบบบรรยากาศกองมันมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เล่นละครออกมาเขาก็เล่นให้มันให้ได้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราโชคดีเขาก็จะเป็นที่จดจำของแอนตลอดชีวิตนะว่าเขาเป็นคนที่เรารักกันมาก
แถมงานนี้ยังมีเค้กวันเกิดย้อนหลังให้ผู้จัดแอนได้เซอร์ไพรส์ถึงสองก้อน โดยมีคุณบริสุทธิ์บุรณสำริดผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์เป็นตัวแทนมอบให้ นอกจากนี้ยังรับพรดีๆจากท่านเจ้าคุณราชรัตนมงคล ผู้ช่วยเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหารอีกด้วยค่ะ และแฟนๆละครปัญญาชนก้นครัวยังสนุกกันได้อย่างต่อเนื่องกับเบื้องหลังฉากสุดฮาและเรื่องลับๆในกองถ่าย รวมถึงความในใจของเหล่านักแสดงสุดเลิฟ ทั้งหมากปริญ คิมเบอรี่ นุ่มโบธนากร ก็มาร่วมเผากับสาวแซ่บกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ และที่พลาดไม่ได้ก็ผู้จัดคนเก่งพี่แอนทองประสม และผู้กำกับพี่แอลอำไพพร ที่งานนี้ยอมให้ตีท้ายครัวกันแบบหมดเปลือกหมดใจกันเลยล่ะค่ะ วันพรุ่งนี้บ่ายโมงสี่สิบห้าในรายการตีท้ายครัว
ตีท้ายครัว